สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่วงสไลม์เบเกอรี่นะคะ ก็นะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูสไลม์สูตรที่ขายนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นสูตรมุกใสนะคะ สีทองเดี๋ยวมาดูตอนเปิดกันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เอาออกมาจากกล่องเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ขายนะคะ อันนี้นะคะขอไม่บอกสูตรนะ แต่ว่ามันอาจจะมีบางคลิปนะคะที่บอกสูตรไปแล้วว่ามันคือสูตรอะไร ขออภัยนะคะ มีคนส่งอะไรมา อันนี้นะคะ เป็นสีมุกนะ เห็นไหมว่ามันจะมุก สีมันมุกมาก อันนี้มุกใสนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าบางสีถ้าไม่มีพวกสีแดงสดหรือว่าอี อะไรพวกนั้นนะคะ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูในไลน์นะคะ เข้าไปดูในไลน์ได้นะคะ ก็เดี๋ยวให้ไลน์ไว้ตรง inscription box ข้างล่างคลิปนะคะ ก็ใครสนใจก็ไอ้นี่มาเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ ถ้าแบบ โอนตัง มาก่อนนะคะ ก็พร้อมทำอยู่แล้วนะ มาดูสูตรต่อไปกันดีกว่าเนาะ เออบอกไว้ก่อนนะคะว่าสูตรนี้จิ้มฟินมาก ขอไม่บอกสูตรนะคะ โอเคเดี๋ยวไป ดูกันเลยว่าสูตรต่อไปจะเป็นสูตรอะไร สูตรต่อไปก็เป็นสูตรมุกใส่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะแข็งนะเห็นไหม เนี่ย มุกนะ แต่ว่ามันจะแข็ง แล้วก็เสียงจิ้มมันไม่ค่อยฟินด้วยนะ เห็นไหมว่ามันแข็ง ไม่แข็งหรอก อันนี้คือซื้อต่อจากเพื่อนนะคะ แต่ว่าใครอยากได้สูตรไม่แข็งก็ อันนี้คือถ้าทำให้ก็ไม่แข็งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้า ใส่ ถ้าส่งปอนอไปแล้วเดี๋ยวใส่อะไรเพิ่มก็แบบ อาจจะแข็งขึ้นก็ได้นะ แต่อันนี้ทำไปก็นิ่มนะคะ แต่ว่าไม่ยืดเท่านั้นเอง ถ้าอยากได้สูตรไม่ยืดก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นสูตรนี้เลย เอ๊ะ ถ้าขายเราก็ต้องบอกสูตรสิว่ามันคือสูตรอะไร อันนี้นะคะเฉลยนะคะ ตอนแรกคือ อุ้ย ตอนแรกนะคะ มันคือสูตรทอฟฟี่โซดานะคะ แต่ว่าเอาไปใส่ผงมุกนะคะ ก็เลยเป็นสูตรมุกใสนะ อันนี้ไม่แน่ใจสูตรอะไรซื้อต่อจากเพื่อนน่าจะเป็นสูตรแป้งเย็นเภสัชหรือพวกแป้งเย็นอะไรเนี่ยแหละนะคะ อันนี้นะคะเป็นสูตรที่มั่วมากๆเลย ก็ไม่มั่วเท่าไหร่หรอกนะคะ ก็คือแบบ ของอ่ะ อันนี้นะ คือตอนแรกอ่ะ มันแข็งนะ ตอนแรกเป็นสีชมพูหมดเลย แต่ว่าเอาสีม่วงก็เสียสละไอ้อันสีม่วงไปบ้าง เพราะว่ามันนิ่ม ก็เอาไปใส่แล้วมันก็นิ่มมากเลย แต่ว่าอันนี้เราพอจะรู้สูตรได้นะคะ ว่ามันต้องใช้สูตรอะไร เพราะว่าสูตรส่วนใหญ่ทำมาจากกรีนเซอรีนบอแรกนะคะ อันนี้เนื้อดีนะคะ แนะนำเลย ก็อันนี้สามอันนี้เลยนะคะ รับทำสิบบาทจนถึงสี่สิบบาทนะคะ เกินนอกจากนั้นไม่ได้นะคะ นอกจากว่าเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าพิเศษนะคะ โอ้อุ๊ย เนี่ยเต็มเลยข้างบน โอ้ย โอเค ค่ะต่อมาลองหาเป็นกากเพชรเนื้อละเอียดนะคะ หายากนะเนื้อละเอียดอะทำหนึ่งนะ นี่เนื้อละเอียดมีแค่สีทองสีเดียวนะคะ หายากมากๆเนื้อละเอียดเนี่ย เนื้อละเอียดคล้ายๆทรายอะค่ะ ก็ถุงหนึ่ง เอ้ย ถุงหนึ่งนะคะ ก็ถุงประมาณนี้ ประมาณนี้ สูงประมาณนี้ สิบบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาตัวอย่างอีกอันนึงมาให้ดูนะ แต่ว่ามันเป็นตัวอย่างสลามมุกใสนะ นี่นะคะ อีกสีแต่มันจะเป็นสี เขาเรียกว่าอะไรสี ตอนแรกสีใสนะ แต่ว่าอันนี้เอามาใส่อันนี้เอาก็ โอ้โอ้ยแมลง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 เออ อันนี้นะคะเหลวนะ อันเนี้ย เฮ้ย มันเข้าไปอยู่ในนี้ อ้า มันเข้าไปอยู่แล้ว โอ้ย เฮ้ยมันยังดิ้นอยู่เลย ขอโทษด้วยนะ ถ้าแมลงบ้านนี้มีแมลงเยอะไปหน่อย อันนี้ขายนะคะ อันนี้เราขายนะ อยู่ในราคา เราซื้อมายี่สิบห้า ขายยี่สิบเก้าแล้วกันนะคะ เอ๊ะ ขายยี่สิบห้าเหมือนเดิมแล้วกันนะ ก็ อี เอ็ม เอส สามสิบ เอ้ย รทบสามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะคะ แต่ว่าถ้าสกูชี่อะไรเนี่ยซื้อครบ ถ้าสลามนะคะ ทางร้านสลามเบเกอรี่นะคะ ถ้าซื้อครบ ถ้าซื้อ ถ้าซื้อครบ สองร้อย ขึ้นไปนะคะ รทบฟรี อี เอ็ม เอส สามสิบ นะคะ สกูชี่ซื้อครบ ห้าร้อย ถ้าซื้อสกูชี่ครบ ห้าร้อย รทบฟรี อี เอ็ม เอส ยี่สิบ นะคะ ก็โอเคสั่งกันมาเยอะๆนะ ถ้ากล้องไม่นิ่งก็ขออภัยด้วยนะ ก็มีหมายเหตุเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใคร subscribe เรานะคะ ลด สิบ บาททันทีเลยนะคะ ลด สิบ บาททันทีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ อันนี้ก็ด้วยนะ สิบ บาทอะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สั่งกันด้วยนะ ลดด้วยนะ subscribe อะ